นี่นะ แว่น เอ๊ะ แล้วกระเป๋าตังค์ กระเป๋าตังค์ อ๋อสงสัยลืมไว้ในรถ เดี๋ยว ไปเอาแป๊บนึงนะครับ
จะอยู่ในรถได้ไงผมลืมไปว่ารถเอาไปซ่อมโอ้ยตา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 ยช่วงนี้สมองสมองไปหมดแล้วครับโอ้ยพูดถึงว่านะครับคุณผู้ชมไอ้การลืมเนี่ยมันก็เกิดได้กับทุกคนนะถ้าเป็นไปได้ไม่มีใครอยากลืมหรอกอืมและที่ไอ้ลืมกันเยอะที่สุดเนี่ยนะครับแม่ผมเลยลืมแทบทุกวันลืมกินยา จริงๆแล้วมันมีรายละเอียดแล้วก็ข้อมูลจำเพาะของยาแต่ละชนิดโรคแต่ละอย่างที่ค่อนข้างที่จะเยอะมากและมีรายละเอียดเลยนะครับมันต้องเป็นแยกเป็นเรื่องๆไปเลยแต่เอาง่ายๆครับถ้ายาก่อนอาหารมันต้องกินก่อนอาหารแล้วเราเกิดลืมขึ้นมาเนี่ยอ๋อทำไงดี <laughs> ปกติแล้วเนี่ยยาก่อนอาหารเนี่ยที่ให้กินก่อนเพราะว่ามันต้องการการดูดซึมในขณะที่ไม่มีอาหารมารบกวนไงครับสักครึ่งชั่วโมงประมาณนั้นถ้าเกิดเราลืมกินยาก่อนอาหารปุ๊บแล้วกินข้าวไปแล้วถ้ากินยาเข้าไปมันจะมีผลอะไรไหมนะมันก็มีผลเกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องของการดูดซึมครับที่จะทำให้การดูดซึมเนี่ยลดลงเท่านั้นเองถ้าเกิดจะให้สบายใจก็รอไปอีกสักสองชั่วโมงให้มีการย่อยให้ท้องว่างขึ้นแล้วค่อยกินก็ได้ครับ ส่วนยาหลังอาหารซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นเนี่ยมันก็จะมีหลายประเภทเช่นประเภทที่ชอบที่จะดูดซึมพร้อมๆกับอาหารพวกพวกกลุ่มยาวิตามินเป็นต้นเนี่ยนะครับให้กินพร้อมกับอาหารเนี่ยจะดีที่สุดเพราะว่ามันจะดูดซึมได้เร็วและก็ปริมาณมากกว่าถ้าเกิดไม่มีอาหารและที่สำคัญครับยาชนิดนี้ต้องกินหลังอาหารทันทีก็คือกลุ่มยาแก้ปวดต่างๆนั่นเองครับเพราะอะไรเพราะยาแก้ปวดเนี่ยมันกัดกระเพาะมากเลยครับมันจะไปทำให้มีการการหลั่งของกรดมากกว่าปกติถ้าเรากินเข้าไปตอนท้องว่างโอ้โหปวดท้องแน่นอนครับคุณผู้ชมครับแสบร้อนขึ้นมาเลยหรือถ้าเกิดว่าทำอย่างนี้เป็นระยะเวลานานๆนะบางคนไม่มีอาการหรอกแต่เลือดออกในกระเพาะอาหารโอ้อันนี้อันตรายครับอ้าวแล้วถ้าเกิดว่าเราลืมมื้อนั้นไปเลยล่ะทำไงดีก็เอาง่ายๆถ้าลืมแล้วมันไม่ใช่ยาที่สำคัญจริงๆ ก็ข้ามมื้อนั้นไปเลยครับแล้วก็ไม่ต้องไปเบิ้ลมื้อต่อไปเป็นสองเม็ดนะครับ <laughs> คุณผู้ชมครับอย่าทำแบบนั้นนะครับยกเว้นยาบางกลุ่มครับที่ไม่ได้เกี่ยวกับการดูดซึมอาหารเลยนั่นก็คือยาความดันนะครับใครมีคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นความดันคือส่วนใหญ่ยาความดันน่ะมันจะกินหลังอาหารเช้าใช่ไหมแต่ให้ไปบอกคุณพ่อคุณแม่ได้เลยว่า ยาความดันตื่นนอนขึ้นมาเอาใส่ปากกลืนได้เลยครับไม่เกี่ยวกับอาหารเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะบางคนครับเสาร์อาทิตย์วันหยุดตื่นสายกินข้าวเช้าไปสิบโมงนู่นแล้วกว่าจะได้กินยามันช้าไปแล้วก็เอาใหม่นะครับถ้ายาความดันตื่นขึ้นมากินได้เลย ส่วนยาเบาหวานครับโอ้โหรายละเอียดเยอะมากเพราะมันเกี่ยวกับเรื่องอาหารจริงๆใครที่เป็นโรคเบาหวานนะครับหรือใครที่มีญาติเป็นเบาหวานต้องใส่ใจรายละเอียดมากกว่าโรคอื่นๆเพราะยาที่รักษาโรคเบาหวานควบคุมระดับน้ำตาลเนี่ยมันสัมพันธ์กับมื้ออาหารยาชนิดไหนที่บอกว่ากินก่อนอาหารก็ต้องก่อนอาหารยาชนิดไหนให้กินพร้อมอาหารคำแรกก็ต้องพร้อมอาหารคำแรกยาชนิดไหนที่บอกว่าต้องกินหลังอาหารก็ต้องหลังอาหารครับสำหรับผู้ที่กินยาเป็นประจำทุกวันนะครับแนะนำเลยว่ากินเวลาไหนให้กินเวลานั้นอย่าไปเปลี่ยนเวลาครับเช่นกินทุกเจ็ดโมงเช้าก็เจ็ดโมงเช้าอย่าไปเจ็ดบ้างแปดบ้างเก้าบ้างเพราะอะไรเพราะเวลาที่ยาเข้าไปในร่างกายเราแล้วนี่มันจะมีการออกฤทธิ์ยาเป็นวงรอบลักษณะเข้าไปในกระแสเลือดแล้วมันก็จะมีกราฟขึ้นลงของระดับยาอย่าไปเปลี่ยนวงจรของเขาครับทำให้เป็นประจำให้เป็นนิสัยนะครับส่วนใครที่ชอบลืมกินยาบ่อยๆ <laughs> ไม่ยากเลยครับสำหรับผมนะผมก็จะคิดซะว่ายานั้นน่ะ คือเธอ จะได้ละเมอถึงเธอทุกวันสามเวลาหลังอาหารไง <laughs> อ้าวอายจังเลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวมีความเชื่อเรื่องอะไรครับแล้วก็มีอะไรที่จะต้องมาถกเถียงกันว่าอันไหนถูกอันไหนผิดอันไหนจริงอันไหนไม่จริงผมจะมาเล่าให้ฟังกันต่อนะครับสวัสดีครับ
หมอว่าซั่นละ